สวัสดีครับพี่น้องครับ ฮอดแล้วครับนะฮะ ที่ว่าการอำเภอวังสามหมอครับผม จังหวัดอุดรธานีฮะ บ่ เพิ่นบอกเกี่ย
เจ้าก็จัดนี่นะ นั่นแหละเลย
ผู้จัดเพิ่นมาบอกเกี่ย
นี่เด้มันนอนอยู่นี่ ที่นี่นี่
เอา โอ้เพิ่นนอนอยู่เว้ย
นอนกับปุ๊บไปเพิ่นบอกว่าตั้ง
ล้อรถอีกสองคันคือเก่า เพราะว่าคนอยู่นั่นเบิดรถมัน เฮ็ดเบรกอยู่ เวลาบ่ายโมงบ่ายสองแดดค่อยพอดี ฮะ แม่นอีกประมาณพุ่นละชั่วโมงหนึงฮอด หากินข้าวกินน้ำไว้ล้อรถ เขามาประกาศตั้งแต่นี่แว่นพร้อมขา300แล้วซั่นน่ะ ว่าที่ย่างไปเบิ่งจักหน่อยกัน แว่นสายตา
เอา มานำหมู่สิ จะมานำหมู่กัน บ่ได้เปิดเรียน
เขียวก่อนมาอยู่ใส่วะ
ฮะ
ห้องน้ำของท่าเขาอยู่ใส่วะน่ะ
จัง
เอ้ยพ่อบักรถบักเต้มาแล้ว แล้วเอา มึง
นั่นแล้วถึงถ้าคุณ
รถสังกะสีเอาหอดไก่มาครับ โอ้สุดยอดเลยทีมงานเนาะ เอียง
เป็นมะขาม
มะขาม
ปลูกวะ ตกบานบันอยู่เลยหน่วยใหญ่พ่อผม
มะขามส้มนั่นเนี่ย หน่วยบักใหญ่เลย ดีหลายครับหน้าอำเภอ พูน ให้พี่น้องมาตากข้าวครับ มันจั่งแห้งเร็วดี ป๊าดอัน2-3มื้อที่แล้วอันผู้มาตากไปเนาะ เก็บบ่ทัน ฝนตกห่ำ อันนี้แห้งเร็วดีอยู่นะครับพื้นปูน รถมาเกือบครบแล้วครับ
แว่นตากรอบพร้อมเลนส์2ชั้นในราคา300 บาทบริการท่านที่ทำการไปรษณีย์วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับข่าวดีครับข่าวดีวันนี้รุ่งเจริญการแว่นได้นำแว่นตาราคาประหยัดมาให้บริการท่านที่ทำการไปรษณีย์กรอบพร้อมเลนส์ราคา300 บาทเท่านั้นขอย้ำแว่นตากรอบพร้อมเลนส์2ชั้นในราคาเพียง300 บาทอยู่ที่ทำการไปรษณีย์วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้วันเดียวเพียง300 บาทกรอบพร้อมเลนส์ราคา300 บาทรอรับได้เลยอยู่ที่ทำการไปรษณีย์เราบริการตรวจวัดสายตาประกอบแว่นโดยช่างผู้ชำนาญการ
โอ้ไปรษณีย์
ตั้งท่านใดมีปัญหาเรื่องสายตา
โอ้ไปรษณีย์ นี่ครับไปครับ ดูจากโปสเตอร์ก็อุ่นใจแล้วครับ ไปเติมน้ำมันตรงไหนนี่เพิ่นถามอยู่ฟรีบ่ครับ หมอลำใหม่บ่ บอกฟรีครับ ไปเบิ่งเลย เครื่องเสียงดีดนตรีม่วนครับ เห็นแล้วไปรษณีย์ ช่วงรอออกัสกับรถตะอ้วนครับ เพราะว่าแล่นเฟียๆกันมาอีกประมาณชั่วโมงนึงแหละครับ จังฮอด เบรกบ่ดี เที่ยวขี่เที่ยวตั้งมาครับ ตรงไปทางพุ่นก็อำเภอศรีธาตุครับ ศรีธาตุ ศรีธาตุกับกุมภาวะ ไปทางนี้ก็ออกหนองกรุงศรี ไปได้เนาะ เลี้ยวซ้ายผมก็ลืม ที่ได้รู้สายตาเจ้าของเป็นจั่งใดแท้ครับ ได้ตั้งแว่นมันถือกับตาเนี่ย มันว่า300คือพอฟังเติบอยู่ ครับผม ในคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ